เย้ ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านนะครับเป็นคนที่แบบเลือกทานบางคนไม่ทานผักผมบอกให้เลยว่าคุณพลาดอย่างแรงนะครับเพราะว่า
หนักมากหนัก
สั่นสั่นถึงขั้นสั่น
คุณค่ามันเยอะคุณค่าสูงนะฮะ
ค่ะ
ผักผักเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะฮะบางคนเนี่ยนะครับพอบอกเออผมได้ยินมาประจำเลย
ใช่ครับ
เรื่อง
ทานไม่เป็น
ทำไม
คุณเคยได้ยินไหม
ยังไงเรียกว่าทานไม่เป็นนะ
อ้าว พอมีคนบอกเอ้ยนี่ไงน่าทานมากเลยไม่ไม่นะทานไม่เป็นทำไมอะฮะทำไมจะต้องมีคำถามนี้เกิดขึ้นมา
อ่ะน้องพิมพ์มาเลยค่ะ
มีคำตอบไหม
ทานเป็นทานเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทานไม่เป็นก็คือ คุณทานอาหารทุกอย่างไม่เป็นเหรอคะ ที่ถาม
<laughs> คุณผู้ชมอึ้ง
ลักษณะเหมือนโดนเด็กด่า ไม่ใช่คืออย่างนี้น้องพิมพ์อาจจะแบบหมายถึงความรู้สึกก็คือว่าเอ๊ะอาหารมันคืออาหาร
จ้ะ
ทำไมอ่ะทานอาหารมีทานไม่เป็นด้วยหรือคือบางคนไม่เคยทานก็จะบอกเลยว่าทานไม่เป็น
อืม
ขอความรู้เรื่องการทานผักใครพอจะมีความชอบในการทานผักบ้างอ่ะมาเชิญนะอาจารย์
ค่ะ อาจารย์เลยค่ะ
อาจารย์ครับหยิบขึ้นมาเลยฮะผักที่เราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้น
อันนี้นะคะ ยอดมะดัน
ยอดมะดันต้องปีนขึ้นไปบน
อ๋อไม่ต้องแล้วค่ะเขาเก็บมาให้เราแล้ว
สูงสุดของมะดัน อ๋อโอเค
นะคะ
มีประโยชน์ไงฮะ
ยอดมะดันนี่นะคะมีวิตามินซีแน่นอน
จ้ะ
แน่นอน
นะคะและที่สำคัญที่สุดผักใบเขียวทั้งหมดคือคลอโรฟิลล์
อ่า
ต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ครับ
นะคะ แล้วเราก็จะบอกไอ้นู่นทานไม่เป็นนี่ทานไม่เป็น เราลืมไปนะคะ เราเนี่ยทานแต่ผักหวาน
ครับ
เราควรจะมีผักที่เป็น เอ่อเมื่อกี้อาจารย์ใช้คำว่าเป็นด่าง
ค่ะ
อืม
ก็คือมีขมบ้าง มีฝาดบ้าง
ใช่ครับ
อื
นะคะ ร่างกายเราต้องการนะคะ
ม
ผักแพรว ผักแพรวผักเอ
ผักแพ้ว
อีตูแพรวค่ะแพรว
แพรวแพรว
แพรว
แพรว อันนี้ดิฉันยอมรับนะคะ ทานตอนแรกๆเนี่ยเมา
นะนะอันนี้คืออะไรอันนี้อันนี้คืออะไรฮะ
แต่ต้องฝึกทาน ผักแพรวค่ะ ผักแพรวบางคนเรียกผักไผ่
ผักแพรว ผักไผ่
ค่ะ
ทานสดๆได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันมันมีกลิ่นมันมีกลิ่นเฉพาะตัว
นี่นี่นี่ ผมให้คนรุ่นใหม่ทานนี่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 น้องหมวยครับ น้องหมวยนะฮะเชิญฮะ
ค่ะ
น้องหมวยทานกับน้ำพริกไงอ่าขยับมาเลยฮะขยับมาฮะ
ใช่ใช่ใช่
ในเมื่อเธอเป็นทายาทของน้ำพริกป้าติ๋ว
จ้ะ
ซึ่งน้ำพริกก็ต้องทานกับผักอยู่แล้ว
ถูกครับผม
ดังนั้นเธอจึงต้องเป็นผู้ทานผัก เสิร์ฟมาเลยฮะ
ชิมเลยค่ะทานเลยค่ะทานเลย
รสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยดีค่ะ
สายตาเหมือนเธอ
เดี๋ยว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 แหม่
เธอส่งสายตา แบบบอกบอกความรู้สึกในในออกมาว่าประทับใจผมมากเลย
อร่อยดีค่ะ
อร่อยดีนะฮะ
ปกติก็ชอบมันจะทานคู่กับแหนมเนืองอะค่ะ
อ่า
ใช่ใช่อันนั้นอันอันนี้รู้จริงอันนี้รู้จริง
ผักต่อไปผักต่อไป
นี่ผักขยงค่ะ
ผักขยง
ผักขยงไหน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 
ผักขยงเนี่ยค่ะ
นี่หอมดอกผักขยงยามฟ้าแรงคำลงมา
ใช่ค่ะใช่
ออดแอดเขียดกับนานี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ดมดูก่อนนะดมดูก่อนดม
ดมดมดมน้องหมวยครับ น้องหมวยขึ้นหน้ามาครับหมวยครับเนื่องจากหมวยเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เป็นตัวแทนที่มาจากน้ำพริกป้าติ๋วด้วย
ค่ะ จ้ะ
ดมแล้วกลิ่นกลิ่นเป็นไงกลิ่น
หอมดีค่ะ
ขยงมีกลิ่นด้วยเหรอ
ถ้าเกิดว่าวันแห่งความรักเนี่ยนะครับจะซื้อดอกกุหลาบให้น้องหมวยไม่ต้องนะเดินถือผักขยงยามฟ้าแรงคำลงมา ทานเลยฮะทานเลยทานเลย ยอดยอดเฮ้ยอย่าไปบอกอย่าไปบอก
อ๋ออันนี้รสชาติเหรออ๋อ
รอเขากินเอ้ย
แบบเผื่อนแล้วออกร้อนเผ็ดร้อน
เฮ้ยรู้รู้
ค่ะอ๋อ
อะไรนะเผ็ดร้อน
อร่อยดีค่ะ
อร่อยดีรสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยอีกแล้ว
อร่อยค่ะ
ทานกับน้ำพริกป้าติ๋วโอเคไหม
น่าจะโอเคค่ะ
น่าจะโอเคไม่ได้ต้องโอเคไหมโอเคเลยผักอันนี้มีประโยชน์ไงฮะขยง
โอเคค่ะ
นะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไงคะ ในผักอีสานผักพื้นบ้านเนี่ยไม่มีใครเอาไปวิจัย
อืม
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆที่สุดคือร่างกายเราต้องการ
ใช่ครับ
คุณต้องอ่ะต้องดรโตต้องพูดอีกทีหนึ่ง คุณทานทุกอย่างนะคะอย่างละนิดอย่างละหน่อยทุกๆวันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสมดุล
โอเค
เราลืมผักเฟื่อนผักขมเราปฏิเสธซึ่งนั่นแหละค่ะต้นเหตุของสารก่อมะเร็ง
อ่ะผักต่อไปครับผักต่อไปเอาที่แบบว่า
นี่ผักติ้วค่ะ
ผักติ้ว
ติ้วติ้ว
เปรี้ยวหน่อยนะคะ
ผักติ้วนี่นี่ดีกว่า
ค่ะ
น้องพิมพ์ เด็กรุ่นใหม่ที่ไปเติบโตที่ต่างประเทศไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศเรียนที่ประเทศอะไรครับน้องพิมพ์
ใช่ต้องกินผัก
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย นี่เลยดูอาการดูใบหน้าครับเป็นใบหน้าของเด็กที่เห็นผักแต่วันนี้
เป็นไงครับ
มันจะเปรี้ยวๆนะ
ใช่ไหม
เป็นไง
เป็นไง
เปรี้ยว อืม
เปรี้ยวแต่ดีดีไหมดีไหมไม่รู้อะเด็กไม่รู้แต่รู้ว่าเปรี้ยว
ดีไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวตาม
ดีไหม
ดี
ด้วยชุ่มคอ
ดี
เดี๋ยวจะชุ่มคอเดี๋ยวชุ่มคอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองกลืนก่อนต้องลองกลืน
เปรี้ยวแบบอร่อยค่ะ
อร่อยนะอร่อยนะไม่ได้ฝืนใจ
ไม่ได้ฝืนใจแต่ว่าอร่อยชอบรสแบบนี้
จับตัวไว้นะครับเดี๋ยวเธอไปบ้วนทิ้ง ผักต่อไปฮะต่อไป
ค่ะ
อันนี้ใบยอดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ยอดมะม่วงหิมพานต์โอ้โ
ก็เฟื่อนเหมือนกัน
ค่ะ
หนะฮะนี่มีประโยชน์ไงฮะ
ค่ะ ตัวนี้อันดับแรกก็บอกแล้วว่ายังไงยังไงก็แล้วแต่มีคลอโรฟิลร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคโอเค
เน้นเรื่องคล
นะคะ
นี่เลยนี่เลยนี่เด็กคนนี้เลยชื่ออะไรครับ
อโรฟิลก่อน ค่ะ
ผิงค่ะ
ชื่อน้องผิง
ชื่ออะไรนะ
ผิงค่ะ
น้องผิงน้องผิง
จ้าน้องผิง
น้องผิงเป็นบุตรสาวของ
ของผมครับ
ของคุณเจตคุณเจตเล่าให้ฟังว่านินทาเลยล่ะ ไม่ยืนนินทาอยู่นั่น <coughs> คุณเจตเขาทานมังสวิรัติ
จ้า
แล้วเขาก็ชวนทั้งครอบครัวทานเริ่มต้นด้วยคนเดียวนะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจกระจายไปทั้งครอบครัวจนสามารถพิชิตใจทั้งครอบครัวเนี่ยทานมังสวิรัติได้แล้วทั้งครอบครัวปรบมือหน่อยครับ
รสชาติเป็นยังไงลูกรสชาติ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่หนูยังไม่รู้จักมังสวิรัติเนี่ยคุณพ่อให้หนูทานรู้สึกไงบ้าง
กินได้ในท้อง
ฮะนี่คือหนูน้อยมังสวิรัติ
หมายถึงคลอดออกมาจากท้องคุณ
ต้องในท้องครับ ท้องแม่เขา
อ๋อแม่แม่แม่ แม่กินตั้งแต่อยู่ในท้อง
หนูน้อยมังสวิรัติคนนี้ชื่อจริงนามสกุลจริง
เด็กหญิง
เด็กหญิงภัควรันหอมหวนดีค่ะ
ครับชื่อเล่นว่าน้อง
ผิงค่ะ
ผิง
โรงเรียนลูก
จันทศิริวิทยาค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
น้องแขก
น้องแห
น้องแขมเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ปสองค่ะ
ปสอง ยอมรับในตำแหน่งหนูน้อยมังสวิรัติไหมครับ เราทานมังสวิรัติไหม
ทานค่ะ
ทานร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ร้อย
จริงเหรอ จริงป่ะเอาสบายๆนะสบายๆนะร้อยไหมถ้าไม่ร้อยก็บอกไม่ร้อยร้อยไหม ร้อยนะยืนยันนั้นปรบมือหน่อยครับ อ่ะ เป็นหนูน้อยมังสวิรัติคนต่อไปคือที่เราถามเนี่ยไม่ใช่อะไรคุณรัก
นี่คุณผู้ชมแล้วขอบอกเลยขอ ค่ะ
เราเอาความสบายใจ
ค่ะ แล้วก็ขอบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจจะให้เด็กๆนั้นมาออกรายการกับเราเป็นหนูน้อยมังสวิรัติเรียนเชิญมาเลยค่ะ
ครับ
รวมพลังมังสวิรัติรอคุณอยู่
ใช่แล้วครับเราเคยได้ยินนะฮะบอกว่าเด็กๆไม่ชอบทานผัก
ครับผม
ผมเคยมีเพื่อนเนี่ยฮะเขามีลูกแล้วเขาบอกว่าลูกเขาไม่ชอบทานผักเขาก็เลยเขี่ยผักในชามกับข้าวในชามก๋วยเตี๋ยวของลูกเนี่ยออกหมดเลย
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วเวลาไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะพอรู้ว่าลูกไม่ทานผักแล้วเนี่ยก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไม่เอาผัก ไม่ได้คือจะดีเหรอฮะถ้าหากว่าเรารู้ว่าเขาไม่ทานแล้วเราก็ตามใจเขาอย่างเงี้ยฮะ
ก็เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เยอะ
ค่ะ
ต้องยอมรับนะว่าพ่อแม่เพราะไม่ใช่ฮะลูกผมก็เป็นนักมังสวิรัติเหมือนกันแหละครับ
หมายถึงลูกอาจารย์ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเหรอฮะ โอเคโอเค
แต่ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่เราปลูกฝังลูกไง
อ่ะ
จ้ะ
ถ้าเราสอนให้ลูกกินเนี่ยผักเนี่ยเล็กๆเนี่ยเขาจะเคยเดี๋ยวนี้นะฮะไปดูได้นะเดี๋ยวนี้เด็กในโรงเรียนนี่เยอะมากนะ
อ่ะ อ่ะ
ไม่มีใครกินผักเลยเคลียร์ผักทิ้งไปหมด
ผมว่า ผมว่าง่ายนิดเดียวนะวันไหนเราว่างๆเราไปทัวร์โรงเรียนกันดีไหมครับ
ครับผม ดีครับ
อ่าเรา
คือจัดเลยฮะจัดโครงการฮะ
มังสวิรัติ
ทุกวันว่าไป
อ่า
เขาเรียกว่างดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหนึ่งวัน
โอเคไปตามโรงเรียนนี่นี่ผมจะบอกให้วิธี
ใช่แล้วครับไปตามโรงเรียน
ค่ะ
ง่ายสุดเลยนะครับถ้าเด็กอยากจะให้เด็กเนี่ยทานมังสวิรัติฮะคุณรักครับ
ค่ะ
เริ่มจากขนมก่อน
ใช
ขนมที่เป็นขนมผักเนี่ยนะฮะมีเยอะมากนี่ปรบมือให้กับคุณน้อยนาจากซองเดอร์เลยฮะ
่
ยกตัวอย่างสักชิ้นหนึ่งอะที่แบบว่าทานเล่นๆเด็กๆน่าจะชอบอ่า
อันนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
อะไรเอ่ยจ๊ะ
แล้วก็เอาเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ง่ายกว่า
คืออะไรฮะคืออะไรฮะ
อันนี้คือ fruity muesli นะคะ
อ๋อฟรุตตี้เมอรี่ไงอะไรอ่ะ
ทานกับ fruity muesli ค่ะ
มูสลี่มูสลี่
มุสลี่
อ๋อเป็น fruity คือผลไม้
นี่ฮะ ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เป็น
ค่ะ
ค่ะ
มุสลี่คืออะไร
ก็เป็นครีมไงฮะเนี่ยเป็น
อ๋อ
ทานกับทานทานกับเอ่อ
เหมือนกับเป็นมูสฮะ
อืม
น้ำเต้าหู้ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ซื้อน้ำเต้าหู้มาแล้วก็ทานกับฟรุตตี้มุสลี่นี่ใส่ลงไป
อ่า ค่ะ
ใช
เติมลง่ไปอ๋อได้ประโยชน์
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
หรือจะทานเปล่าๆกรอบ
กับไอศครีมก็ได้ค่ะ เป็นท็อปปิ้งได้เลยค่ะ
ๆอ๋อ
อืมค่ะ แล้วกรณีพกพานี่เราทานประเภทไหนล่ะ เราออกไปข้างนอกเป็นยังไงคะตัวนี้
ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะสะดวกมากเลย
อันนี้จะเป็นเป็นถุงไง
เป็นเป็นเป็น snack อะค่ะ เป็น
เป็นยังไงเป็นถุง
เป็นผล
นี่ไงเป็น
แหม
ไม้
ถุงเป็นซองเห็นไหม
คือหมายความว่ามันหน้าตาเป็นยังไงส่วนผสมน่ะ เป็นถุง
มีทั้งผลไม้ สิบห้า ชนิดนะคะ อันนี้จะมีเนี่ยค่ะ แกะ
เห็นไหม
อ๋อแกะมาดูแกะมาดูแกะมาดู
อะไรบ้างคุณนิน่าห้าชนิดเนี่ย
มีเม็ดบัว ถั่วดำ ถั่วเขียวข้าวโพด
อืม
ข้าวฟ่าง ข้าวหอมนิล อันนี้คือธัญพืชแปดตัวหลักนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นธัญพืช
แต่ว่าอันนี้ก็จะ
อืม
อืม
มีนี่ค่ะ เม็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็เม็ดองุ่นค่ะ
อืม
ค่ะ
ระวังฮะระวังเดี๋ยว
แล้วก็จะมีเอ่ออะไรนะ
ฮะ
มะเขือเทศนะคะ
โอเคฮะ
ค่ะ
มะเขือ
ค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เทศ
อื
ค่ะ
ครับแล้วก็
ม
ถั่ว
พุแล้วก็องุ่น
ค่ะ องุ่นค่ะ
ครับ
อ่า
โอเคครับอ่ะขอบพระคุณมากครับก็เป็นหนึ่งความรู้นะฮะมามาทางด้านนี้กันบ้างครับผมเชิญฮะน้องหมวยฮะ
ค่ะ มาเลยค่ะเชิญเลยจ้ะ
อ่า น้องหมวยนะในฐานะที่ว่าเป็นผู้สืบทอดกิจการ
ค่ะ
นะครับน้ำพริกของป้าป้าติ๋วเนี่ยนะครับ
ป้าติ๋วค่ะ
ได้ยินคุณแม่พูดถึงเรื่องมังสวิรัติให้ฟังบ้างไหมหลังจากที่ท่านมาออกรายการแล้ว
ค่ะก็พูดค่ะเพราะว่าคุณแม่ทานมังสวิรัติเป็นประจำอยู่แล้วค่ะก็ได้แนะนำให้
อืม
อืม
ทาน
ครับ
ใช่ตอนนี้ก็เริ่มต้นที่จะทานค่ะก็เริ่มจากที่ทานทุกวันพระค่ะ
ทานทุกวันพระ
ค่ะ
แนะนำให้ทานทุกวันพุธแทนดีไหมครับ <laughs> จะเยอะกว่าวันพระ
ค่ะ
ทำไมถึงทานทุกวันพระ
ก็เป็นอาอาจจะหาทานยากนิดนึงเพราะว่าทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วในอนาคตถ้าเกิดมันดีต่อสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะก็จะ
ค่ะ
อาจจะทานต่อเนื่องไปในในระยะยาว
แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่ามันดีต่อสุขภาพ
ก็ดูจากผลลัพธ์อะค่ะ
และอ้าว
อย่างเช่น
ซักกันเลยซักกันเลยฮะมีคนพูดในกรณีแบบนี้เราตอบไงดีฮะ
ใครใครใคร อ่า
ค่ะ
เขาบอกว่าต้องดูถึงผลลัพธ์ก่อนดูถึงผลลัพธ์
คือคือถ้าพูดถึงผลลัพธ์แล้วน้อยไป
ดิฉันทานมา
อ่า
เพราะว่าวันพระมีแทบทุกจะสิบห้าวัน
อื
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ม
น้อยไปฮะต้องวันอาทิตย์ละอย่างน้อยสองสามวัน
น้อยไป อ่า
อย่างเงี้ยถึงจะรู้
ใช่ใช่ต้องลองดู
ได้ค่ะ
ครึ่ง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 นะ
ฮะ
อ่า
เรื่องผลลัพธ์ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างนี้ฉันทานมาสามสิบแปดปีนะคะ
เดี๋ยวนะฮะมองกล้องนิดนึงฮะฮะ
ค่ะ <laughs> ตัวเองเนี่ยทานมาสามสิบแปดปีนะคะ
ค่ะ
ตัดลำไส้ด้วยเป็นเนื้องอกตับอ่อนสี่เซนมดลูกห้าเซนนะคะคนกินมังสวิรัติไม่ใช่ไม่ป่วย แต่คนกินมังสวิรัติคุณป่วยแล้วคุณหายได้ง่ายเพราะว่าพืชผักเนี่ยเป็นตัวที่ซ่อมแซมร่างกายเราอยู่แล้ว
ได้เร็วใช่ครับ
อืม
จะมีแต่พืชผักนะคะที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเราไม่เคยบอกเลยว่าเนื้อสัตว์ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เนื้อสัตว์เป็นโปรตีนในพืชผักเรามีโปรตีนค่ะโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะแม้กระทั่งในผักที่เมื่อกี้ถามว่าอย่างเงี้ยยอดมะม่วงหิมพานต์นี่ก็มีโปรตีนนะคะ
มีทุกตัวแล้วฮะ
ครับ
ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้น
ถ้ามีคนถามถ้ามีคนถามว่าเนี่ยก็เห็นหลายคนที่เขา
ค่ะ
อายุยืนยาวแก่เฒ่าแต่ก็ยังทานเนื้อสัตว์อยู่อ่ะตอบไง
ค่ะ เอ่อ อันนี้เราเราไม่เราเราไม่ทราบถึงความคิดเขานะคะแต่ดิฉันทราบถึงความคิดตัวเองว่าเราคิดมั้งไหมคะ
ปรบมือก่อนเลยได้ไหมปรบมือแหม แค่เปิดประโยคมาก็ จี๊ดแล้ว
เราเราต้องคิดนะคะว่าชีวิตใครใครก็รัก
ค่ะ
เราชีวิตชีวิตเราเรารักกับคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าเราเรารักหมดเพื่อนพ้องเรารักหมดแต่ทำไมล่ะคะเรามีเงินยี่สิบบาทเราซื้อเนื้อเขาได้ซื้อชีวิตเขาได้ อายุยิ่งมากเท่าไหร่ท่านไม่เอาบุญใส่ตัวเหรอคะ สำหรับดิฉันน่ะดิฉันคิดว่าชีวิตยิ่งมีโอกาสที่ทำบุญมากเท่าไหร่ตักตวงให้มากที่สุดเลยค่ะ
สุดยอดมาก
มีคนถามอีกมีคนถามอีกสมมตินะเนี่ยโทษนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงสมมติบอกว่าเนี่ยก็ดูร่างกายแข็งแรงผิวพรรณผ่องใสใบหน้าสะสวยแบบนี้คงไม่ป่วยง่ายๆหรอกมั้งไม่เป็นไรทานเหมือนเพื่อนนั่นแหละเพราะเพื่อนก็ทานกันเยอะแยะเคยได้ยินบางทีเขาบอกว่าเนี่ยทานเนื้อสัตว์ก็จะได้แข็งแรงได้โปรตีนได้กล้ามเนื้ออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราเคยเห็นไหมคะว่า ช้างเนี่ยกินเนื้อสัตว์ ช้างกินสัตว์
แหม่มีเสียงอืมมาจากข้างหลัง
อือหือปรบมือเลยฮะปรบมือ
ใช่ไหมคะ
ข้างหลังนี่บอกที่
ค่ะค่ะ
เราเคยเห็นเราเคยเห็นวัว
บ้านเลี้ยงช้าง
เราเคยเห็นวัวเห็น ควายอยู่ในในท้องนาเนี่ยกินสัตว์เราเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยอ่ะ
สัตว์เหล่านี้มีแรงที่สุดค่ะ
อื
โอ้โห
ม
เพราะนั้นอย่างดิฉันเนี่ยตื่นตีสองทุกวันทำไงคะ
ตื่นมาทำไม
ค่ะ
<laughs> ตื่นมาทำไม
มีร้านตั้งเกือบสิบแห่งนะคะ
อ๋อ
โอ
ทั้งออเดอร์ด้วยอะไร
โอเค
้
ด้วยเนี่ยเกือบสิบแห่งเนี่ยตื่นตีสองเตรียมมีพี่มีพี่ชายที่เป็นปัญญาอ่อน
ฮะ ครับ
ซึ่งเราต้องดูแลเขาหนึ่งชั่วโมงทั้งเตรียมตัวจับถ่ายอาบน้ำเรียบร้อย ตีสามก็ต้องไปตลาด
ครับ
นี่ค่ะไปจ่ายของเหล่านี้ไปจ่ายผักมาทำอาหาร
ครับ
ใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะอาหารอย่างน้อยต้องออกมาได้ยี่สิบอย่าง
ฮะ
ใช่ค่ะ
สองชั่วโมงอาจารย์คลอดพรวดออกมายี่สิบเมนูโอ้โห
ไอ้ยา
ช่วยกันค่ะแต่หมายความว่า
อ๋อค่ะค่ะ
เราเรามีการเตรียมการเรามีการวางแผน ถ้าท่านสติไม่ดีสมองไม่ดีท่านจะเตรียมการวางแผนได้ไหมคะ
แสดงกำลังจะบอกอะไรฮะว่าคนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยเป็นคนที่สมองดี
โหดิฉัน
ความจำแม่นยำ
ดิฉันเป็นคนที่เคยอุบัติเหตุนะคะพูดไม่รู้เรื่องไปสองเดือน พูดไม่รู้เรื่องนะคะพูดวันนี้พูดปุ๊บลืมปั๊บเลยว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ดิฉันยังโชคดีนะดิฉันดิฉันไม่ลืมมังสวิรัตินะจะมาเปิดโรงเรียนได้
อื มคุณแกงอย่างนี้เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครก็ตามมาเป็นหนี้นักมังสวิรัติเนี่ยเตรียมตัวดี
ลำบากครับลำบากครับเดี๋ยวเฉยสมองมันติดขึ้นมาเออเธอติดฉันอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วคุณ
อ้าว
แล้วคุณคิดดูนะเมื่อก่อนนี้ดิฉันพูดไม่รู้เรื่องแต่วัน
ครับ
ๆค่ะ
นี้ดิฉันพูดจนจนจนต้องพูดจริงๆก็คือเป็นผู้สอนด้วยซ้ำ
ครับ
นะคะในอาหารมังสวิรัติเป็นความภูมิใจมากๆเลยนะคะ
ชอบจริงๆครับกับเรื่องราวของมังสวิรัตินะครับวันนี้หมดเวลาแล้วจะติดตามกันใหม่กับรายการมังสวิรัติที่ดีที่สุดเพื่อ
ค่ะ หยุด
หยุดการกินเนื้อสัตว์กับรวม
รวม
รวมพลัง
พลัง
พลัง
มังสวิรัติ
มังสวิรัติครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
พบกันใหม่ครับ